สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่งานเกษตรแฟร์จอมบึงนะครับไม่ได้ชวนมาเดินงานนะเพราะว่าถ้าคลิปนี้ลงไปเนี่ยงานเขาอาจจะจบไปแล้วก็ได้แต่ว่าอยากจะพามาดูร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนร้านหนึ่งนะครับชื่อร้านสรวีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนร้านนี้เนี่ยเป็นร้านดังมากนะครับตอนนี้มีกว่า30สาขาแล้วแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะจัดไปตามงานแฟร์แบบนี้แล้วคือขายดีมากๆนะครับทุกคนเคยเห็นที่งานวัดไร่ขิงนะครับคนมุงเต็มร้านเลยจะเข้าไปซื้อก็เข้าไม่ถึงเอาจริงนะก็แอบคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยร้านนี้เขามีดียังไงทำไมคนแน่นร้านขนาดนี้นะครับวันนี้มาเจอที่งานนี้นะครับช่วงคนไม่เยอะพอดีแล้วก็เขาเพิ่งเริ่มตั้งร้านกันด้วยนะครับที่นี่เขาขายก๋วยเตี๋ยวลุยสวนชิ้นละ10 บาท10 บาททุกไส้เลยนะครับแล้วก็ไส้เยอะมากๆวันนี้เขาขนมาทั้งหมด11ไส้ครับก็จะมีปูอัดหมูยอหมูสับเต้าหู้เห็ดหอมสาหร่ายไส้กรอกไก่ไข่หวานไก่สับทูน่าแซลมอนนะครับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเนี่ยความอร่อยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับทุกคน1แป้งเลยนะครับหรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ใช้ห่อเนี่ยเป็นเส้นใหญ่ที่ไม่ได้มีวางขายตามท้องตลาดนะครับเขาบอกว่าเป็นแป้งที่เขาสั่งทำพิเศษจากโรงงานทำให้ที่นี่ที่เดียวทำสดใหม่ทุกวันนะครับเป็นสูตรบางนุ่มไม่แข็งทิ้งไว้ก็ยังนุ่มอยู่นะครับเส้นเปล่าๆก็ยังอร่อยเลยครับแป้งที่เขาได้มาเนี่ยมันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะครับเวลาเขาจะเอามาใช้เนี่ยก็ต้องหั่นสีให้ได้เป็นคำๆก่อนแล้วถึงเอามาห่อนะฮะให้ดูความบางความเหนียวนุ่มของแผ่นแป้งนะครับพอเอามาห่อกับไส้แล้วมันก็จะเห็นไส้ชัดเจนแบบนี้เลยอันนี้คือความพิเศษของแป้งเขานะครับทุกสาขาเนี่ยใช้เส้นรวมกันแล้วนะฮะเขาบอกว่าวันละ 400-500 กิโลนะครับถ้านับเป็นชิ้นเนี่ยก็วันละประมาณ 8,000 ชิ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่2เลยเนี่ยสำคัญมากๆไม่แพ้กันก็คือผักสดนะครับด้วยความที่เขาขายดีมากๆแล้วก็ต้องควบคุมคุณภาพของผักผักกาดหอมที่เขาใช้เนี่ยก็ต้องนำเข้าจากเมืองนอกนะครับเพราะว่าในประเทศไทยทำให้ไม่ทันแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดถือว่าเป็นไม้ตายของเขาเลยเนี่ยก็คือน้ำจิ้มครับเขาจะใช้พริกสดมะนาวสดแล้วก็ทำสดใหม่ทุกวันแหมพูดมาซะเยอะแล้วเดี๋ยวต้องชิมกันสักหน่อยนะครับหน้าร้านเนี่ยจะมีกล่องให้นะครับกล่องเล็กกลางใหญ่กล่องละ3ชิ้น5ชิ้น10ชิ้นก็ว่ากันไปเดี๋ยวเอาทุกไส้ไปเลยแล้วกันนะครับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกินเยอะได้ไม่อ้วนครับแต่ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยหยิบมาเลยครับปูอัดครับนี่อันนี้เป็นหมูยอครับ อันนี้เป็นหมูสับนะครับผมเต้าหู้นี่สำหรับคนที่กินมังสวิรัตินะครับแต่เรากินมังทุกอย่างนะหยิบมาให้หมดเลยนะฮะเห็ดหอมนะฮะหยิบมาเต็มกล่องแล้วนะครับกล่องใหม่มาอันนี้ก็ไส้ยำสาหร่ายอันนี้ก็แนวสุขภาพเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไส้กรอกนะครับมาเป็นดุ้นเลยครับอันนี้น่ากินมากๆเป็นไส้ไข่หวานแล้วก็ไส้ไก่สับนะครับแล้วก็ทูน่าแล้วก็แซลมอนเนี่ยถ้าจะกินเลยก็แนะนำให้เขาตัดมาเลยนะครับเขาจะใช้กรรไกรตัดให้เป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วก็ข้างๆเนี่ยเขาจะมีสาหร่ายพวงองุ่นแล้วก็ปูอัดด้วยนะครับกินกับน้ำจิ้มเขาได้ทุกอย่างเลยได้แล้วครับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนสรวีเจ้าดังนะครับเอาล่ะเดี๋ยวมาหาที่นั่งกินกันนะครับของเขาชิ้นใหญ่นะครับเนี่ย10 บาทแล้วก็ไส้แน่นทุกคำเลยนะครับสำหรับรสชาติเนี่ยอย่างแรกเลยสัมผัสได้ถึงความนุ่มของเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นสดดีมากนะครับแล้วก็ผักที่เขาใช้เนี่ยเป็นผักกาดหอมคือโดยส่วนตัวเอาจริงๆไม่ค่อยถูกกับผักกาดนี้เท่าไหร่เพราะว่าเราเคยกินแล้วมันติดขมนะครับแต่ว่าผักของเขาสดกรอบไม่ขมไม่เหม็นเขียวเลยนะครับแล้วที่เด็ดสุดคือน้ำจิ้มนะครับทุกคนรสชาติมันคือน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยเปรี้ยวหวานเผ็ดนะครับกินกับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนแล้วมันเข้ากันมากๆนะครับแล้วก็อย่างบางไส้ที่เราไม่เคยกินอย่างพวกเต้าหู้หรือว่าไข่หวานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำออกมาได้ดีมากๆครับถือว่าเป็นอาหารสุขภาพที่กินได้ไม่หยุดเลยคือกินแล้วมันหยุดไม่ได้เลยนะครับอันนี้สาหร่ายพวงองุ่นนะครับกินกับน้ำจิ้มเขาก็อร่อยมากแล้วก็มีประโยชน์มากด้วยขี้เกียจจิ้มแล้วเอามายำเลยดีกว่านะครับปูอัดก็เกรดดีโอเคก็เข้าใจแล้วว่าคนที่เขารุมซื้อกันเพราะว่าของเขาอร่อยจริงแล้วก็เห็นเขาบอกว่าใครอยากขายก็ติดต่อที่ร้านได้เลยสอนทุกอย่างเรียนจบทำเป็นขายได้แน่นอนรับผักรับน้ำจิ้มเข้าไปนะครับขายได้เลยไม่ยากเลยนะครับผมว่าช่วงนี้ตลาดสุขภาพกำลังมาแรงแล้วก็ยิ่งอร่อยด้วยถูกด้วยเนี่ยขายง่ายแน่นอนนะครับไปพิสูจน์ความอร่อยกันได้ที่ร้านสรวีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนทุกสาขาหรือตามงานแฟร์ต่างๆมีที่ไหนบ้างเนี่ยรายละเอียดยังไงเดี๋ยวดูในช่องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูหรือถ้าอยากจะขายยังไงก็เดี๋ยวขึ้นข้อมูลติดต่อร้านเขาไว้ให้แล้วกันนะครับอยากให้มีร้านแบบนี้เยอะๆเลยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ใช่แล้วคือ 10 บาทไส้แน่น